ก็คือจะเป็นด้านนี้คูณด้านนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสใช้งานเครื่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะระยะเวลาในการซีลนะคะขึ้นอยู่กับวัสดุ แล้วก็อุณหภูมิก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเคสนะคะ เคสโทรศัพท์ เป็นวัสดุ คิดว่าน่าเป็น พี ยู นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองที่ไม้ให้ดูหนึ่งทีนะคะ ตัวนี้ตัวไม้อาจจะต้องเพิ่มเวลาในการซีลหรือว่าแรงกดหรือว่าเพิ่มอุณหภูมิไปนะคะ มันก็จะทำให้ซีลได้ดีขึ้นค่ะ นี่นะคะ เมื่อ อ่า ตัวนี้นะคะ เมื่อกด แรงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าอาจจะต้องกะเวลาในการซีลอีกนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความชำนาญด้วยค่ะ สินค้าของลูกค้านะคะ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีเป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็อะไหล่ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวแท่น นะคะ ไว้เรียงตัวอักษร แล้วก็ ในฟอยล์เคสที่เขาให้มานะคะ สินค้าสภาพโดยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มี อ่า ไม่มี
อืม
อะไรนะ
ตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิค่ะ
พร้อมจัดส่งครับ